คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินราคาถูกๆนะครับอยู่ติดถนนสาธารณะด้านหน้านะครับด้านหลังจะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินราคาถูกๆนะครับอยู่ติดถนนสาธารณะด้านหน้านะครับด้านหลังจะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะด้วยนะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของต้องการขายนะครับราคาถูกๆไร่ละ เก้าหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับเนื้อที่ทั้งหมด สิบสาม ไร่นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงมีโฉนดทั้งหมด สาม ใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันเนื้อที่รวม สิบสาม ไร่นะครับไร่ละ เก้าหมื่น บาทแค่นั้นเองอ่าเดี๋ยวผมจะพาเดินชมนะครับแล้วก็ชี้แนวเขตของแปลงที่ดินนะครับ จุดเริ่มต้นของแปลงที่ดินนะครับจะเริ่มจากเสาคอนกรีตพ่นสเปรย์สีแดงไว้บริเวณนี้นะครับ มีหลักโฉนดอยู่มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ยาวไปจนถึงคลองน้ำด้านหลังนะครับจะมีแนวต้นตาลอยู่บริเวณบนคันนาของเราด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้าน ทิศตะวันออกนะครับเป็นถนนสาธารณะหน้าแปลงที่ดิน ถนนกว้างหกเมตรนะครับเป็นถนนลูกรังบดอัดแน่นนะครับ ถัดไปอีกประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับจะเป็น ถนนลาดยางนะครับเป็นถนนลาดยางทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับของเราจะตั้งอยู่ ในเขตพื้นที่บ้านโนนประดู่ตำบลโนนประดู่อำเภอสีดาจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นที่นานะครับของเราจะเป็นที่นาเป็นนาน้ำฝนนะครับ อยู่ต่ำกว่าถนนประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่นะฮะไปจนถึงเสาคอนกรีตด้านนู้นเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคลองน้ำนะครับหน้ากว้างของแปลงที่ดินของเรา อยู่ติดถนนมีหน้ากว้างอยู่เจ็ดสิบห้าเมตรนะครับด้านหลังติดคลองน้ำอยู่ประมาณเก้าสิบเมตรเลย นี่นะฮะ โฉนดสามใบนะครับ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับเป็นที่นาแปลงนี้เลย ห่างจากตัวหมู่บ้านนะครับห่างจากเสาไฟฟ้านะครับประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับบ้านโนนประดู่ตำบลโนนประดู่อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา นี่นะขึ้นไปนิดเดียวนะครับจะเห็นรถจอดอยู่ตรงนั้นจะเป็น ถนนลาดยางนะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับมองเห็นรถจอดอยู่ ในวันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับจะเป็นในช่วงฤดูแล้ง อากาศก็จะแห้งๆหน่อยนะครับ นี่นะฮะมาจนถึงเสาคอนกรีตบริเวณนี้เลยนะครับ โฉนดทั้งหมดสามใบด้วยกัน ด้านหน้านะครับตรงไปอีกนิดเดียวจะเป็นพื้นที่ ที่มีการขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ขายไปอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับของเราอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ จึงให้ทีมงานของเรามารีวิว ประกาศขายในราคาไร่ละ เก้าหมื่น บาทนะครับใครที่มีกำลัง อยากจะซื้อที่ดินเก็บไว้นะครับเป็นทรัพย์สมบัติเก็บไว้ทำกำไรในวันข้างหน้านะครับแปลงนี้ติดถนนด้านหน้าด้านหลังติดคลองน้ำสาธารณะ เป็นถนนทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับด้านหน้าตรงไปจะเป็นบ้านหนองสแก ประมาณกิโลครึ่งนะครับออกไปบ้านหนองไอแหนบ ประมาณกิโลครึ่งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ไปยังบ้านหนองพวงไปยังถนนมิตรภาพได้นะครับมิตรภาพหมายเลขสอง ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับบริเวณแยกบ้านเสวบ้านตาลาด ด้านหน้านะครับ มาประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ จะเป็นทางแยก ป้ายจะมีป้ายเขียนไว้นะครับบ้านเสวบ้านตาลาด มาจนถึงแปลงของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่กิโลเมตรเป็นถนนลาดยางตลอดเส้นทางเลยนะครับ ถัดจากลาดยางลงมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็จะมาถึง แปลงที่ดินของเรานะครับ เนื้อที่สิบสามไร่เต็มๆเลยนะครับเจ้าของขายไร่ละ เก้าหมื่น บาทเอาสิบสามคูณ เก้าหมื่น ได้เลยนะฮะสำหรับราคาของที่ดินแปลงนี้ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามเมตรนะครับ ลักษณะของดินก็จะเป็นดินร่วน ดินร่วนปนทรายหน่อยนะครับ เป็นนาน้ำฝนนะครับเจ้าของ อยู่ไกลนะครับไม่ได้มาดูแลนะครับก็จะค่อนข้างรกนิดนึงนะครับ ใครที่มีกำลังพอนะครับอยากจะมีที่ดินราคาถูกๆที่ดินหลักหมื่นนะครับเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติเก็บไว้ทำกำไรวันข้างหน้านะครับมาดูและมาพัฒนามาปรับปรุง ทำกำไรต่อในวันข้างหน้าได้นะครับแปลงข้างเคียงเนี่ย ที่ผมได้มารีวิว ทั้งหมด สิบเจ็ด แปลงนะครับ แปลงละสองไร่มีทั้งหมด สิบเจ็ด แปลง ขายไปหมดแล้วนะครับ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แปลงนี้ถือว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะฮะ ขายแค่ไร่ละ เก้าหมื่น บาทแค่นั้นเอง หน้ากว้าง เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ ใครที่มีไอเดียอยากจะมาจัดล็อกแบ่งขายนะครับ ก็ได้นะครับ สิบสาม ไร่ ตรงนี้เลยนะครับ ยาวไปจนถึงคลองน้ำด้านหลัง ด้านหน้าติดถนนนะครับ ทางด้านทิศตะวันออก ด้านหลังทางทิศตะวันตกเป็นคลองน้ำสาธารณะ รูปแปลงที่ดินสามารถดูได้จากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้เลยนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับ เป็นที่ดินทำการเกษตรสำหรับเก็บไว้นะครับ เป็นทรัพย์สมบัติเก็บไว้ทำกำไรได้ ไฟฟ้าประปาก็จะอยู่ห่างจากนี้ไป ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับสำหรับตัวหมู่บ้านสำหรับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายประมาณหนึ่งกิโลเมตรประปาจะมีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะครับประปาก็ประมาณสัก ไม่เกินสามร้อยเมตรนะครับสำหรับประปา ประปากำลังมีการขุดสระประปาขนาดใหญ่นะครับ บริเวณ ทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวจะมีการขยายไฟฟ้ามาด้วยนะครับ ไฟฟ้าก็จะมีการขยายมาบริเวณถนนลาดยาง มีโครงการแล้วนะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติ เก็บไว้ทำกำไรต่อ มาดูแปลงนี้ได้นะครับ เป็นที่ดินหลักหมื่นนะฮะ อยู่ใกล้หมู่บ้านใกล้ชุมชนนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ เชื่อมต่อไปยังหลายหมู่บ้าน เชื่อมต่อไปยัง ถนนมิตรภาพได้นะครับ ก็ประมาณสาม สามกิโลเมตรถึงสี่กิโลเมตรแค่นั้นเอง อยู่ห่างจากตัวอำเภอ ห่างจากโรงพยาบาลสีดานะครับ ประมาณ สิบสองกิโลเมตร แปลงนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะครับ สำหรับกรุงเทพก็จะอยู่ห่างจากนี้ไป สามร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ